สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแนวคาดการณ์สักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าผมเพิ่งดูจบไปในตอนล่าสุดนั่นเอง แล้วก็ก่อนที่จะจบตอนเนี่ยโมโมะขอให้ชิโนบุทำให้ตัวเองอ่ะเป็นร่างโตซึ่งแต่จิตวิญญาณยังเป็นเด็ก เออ นั่นแหละ ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการจะบอกเนี่ยคือว่ามันเหมือนกับปีที่แล้วมันคล้ายๆกันนะครับ ก็คือปีที่แล้วเนี่ยช่วงจาเฟต้าเนี่ยมันมียามาโตะมาเออและไอยามาโตะเอาง่ายๆว่าหลังจากโผล่มาครับไม่เกินสัปดาห์มั้งโผล่ปุ๊บมาเลยอ่ะเออมันแนวแนวนั้นแล้วผมคิดว่าเป็นไปได้แบบโคตรสูงนะครับต้องบอกเลยว่าสูงมากตอนแรกก็อย่างไอ้ก่อนหน้านี้ก็มีปู่เฮียวโกโร่ไปแล้วถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันอาจจะไปลุ้นอีกทีหลังปู่เฮียวโกโร่จบเนี่ยคือมันจะหมดแล้วที่เหลือเนี่ยต้องดูว่าไอ้สัปดาห์เนี้ยเป็นตัวอะไรถ้ามันยังเป็นแนวแบบแนวนับถือโอเด้งหรือว่าโมโมะอยู่ผมว่าการันตีแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแปลว่าโมโมะมาอย่างแน่นอนนะครับและก็น่าจะเป็นตัว EX ด้วยสำหรับจัมเฟต้าในรอบนี้นะก็ถ้ามาผมเกรงว่าอาจจะเป็นหมัดแดงเลยเอ่อเอาไว้ฆ่าแชงได้เลยนะครับจากที่ผมดูนะก็มันมีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากๆนะอันนี้แค่เหมือนเป็นการคาดการณ์นะแต่ดูตามนี้ผมว่าไม่รอดผมว่าไม่รอดแล้วล่ะอ่ะต่อมาอีกตัวละครหนึ่งที่ผมลุ้นให้เข้านะครับก็คือในส่วนของนิโคโลบินนั่นเองซึ่งเป็นอาปีศาจนะครับในส่วนของอาโหคือแม่งสวยมากอ่ะเออเอาง่ายๆว่าถ้ามันเข้านี่แบบแจ่มแบบไม่รู้จะแจ่มยังไงละอ่ะและอีกตัวหนึ่งก็คือซันจินั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวซันจิกำลังที่จะสู้ซึ่งเป็นไปได้ว่าในตู้ Legend ของรอบหน้าที่มาคู่กันเป็นไปได้สูงคือหลังจากเฟต้าใช่ไหมก็จะเป็นโมโมเนี่ยเดือนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นนิโคโลบินคู่กับซันจิที่ผมดูไว้นะณตอนนี้เพราะว่ามันมามันปูทางมาวาโนคุนิเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะหลังหลังจากตู้นิโคโลบินกับซันจิก็เตรียมตัว EX ตัวใหม่มาได้โดยทันทีหลังจากจังเฟต้าถ้าผมไม่ผิดพลาดนะครับก็ไม่สิ้นเดือนสองก็สิ้นเดือนมกราคมนี่แหละคือเดือนเดือนสองเดือนนี่แหละมันอาจจะมาแบบติดติดกันเลยนะครับสำหรับ EX อาจจะมาทีเดียวสามตัวเลยก็ได้นะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นการคาดการณ์แต่คาดการณ์อันนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่มีเพชรอยู่ตอนนี้และเก็บห้ามใช้โดยเด็ดขาดเอาเพชรรอไปเปิดตัว EX ไม่ว่าตอนนี้จะมีตู้อะไรที่แบบมันดักมันดักแบบสุดๆอะดักให้เราเปิดอะแต่ยกเว้นแบบถ้ามีตู้สิบมาเอออันเนี้ยต้องต้องยอมให้ดักนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะคลิปนี้ก็ถือว่ามาบอกประมาณนี้แล้วกันว่าจงเก็บเพชรไว้มันใกล้เข้ามาแล้วแล้วก็ในการดักก็จะมีแบบเต็มที่ด้วยเนาะส่วนตัวละครก็ถ้าใครคิดว่าไม่น่าใช่โมโมก็ใครคิดเห็นยังไงก็ใต้คอมเมนต์ได้นะก็ถือว่าแบบแชร์ๆกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ